เฮ้ย
โอ้ย ใครวะ มึงไอเด็กคนเมื่อวานนี่
มึงจำกูได้เหรอ
ที่มึงฆ่าลูกพี่กูเมื่อเช้า
มึงจะกินกู กูจำได้ มึงจะไปไหน กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับ ก็วันนี้ <coughs> ผมก็กลับมาตามล่าไอผี3ตัวนั้นนะทุกคนก็เมื่อวาน ผมก็ลงมาจากห้างเนี่ยผมจัดการหัวหน้ามันไปได้ตัวหนึ่งนะแต่ผมขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนที่ผมไม่ได้ถ่ายให้นะเพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยแบตมันหมดนะครับก็เมื่อวานกว่าจะลงจากห้างได้เนี่ยก็เช้าเลยนะ แต่คือลงมาจากห้างเนี่ยผมก็ดูแล้วมันไม่มีใคร แต่พอลงมาปุ๊บเนี่ยไอหัวหน้าผมขาวมันเนี่ย คือพุ่งเข้ามาหาผมเลยนะทุกคนแต่ผมก็จัดการมันได้นะทุกคนเหลืออีก2ตัวนะทุกคนก็ผมได้ฝากรอยแผลนะกับมีดที่ท่านอาจารย์เนี่ยลงอาคมให้เนี่ย ไว้ไป อีกตัวหนึ่งโดนผมฟันนะอีกตัวหนึ่งก็โดนผมแทงตอนนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาแล้วผมจะมาตามล่าพวกมันนะทุกคน คือตามล่ามัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่แถวไหนแต่ผมว่ามันอยู่บริเวณนี้แหละนะ ก็ผมว่ามันคงไปได้ไม่ไกลนะครับ ก็ไอ้เข้มนี่ผมไม่เจอเลยนะผมไม่รู้ว่ามันโดนไอ้เพชฌฆาต ตัวนั้นเนี่ย จัดการไปแล้วหรือยังนะคือไม่ได้เจอมันเลยก็วันนี้ก็กลับมาก็เดินระหว่างทางก็ไม่เจอมันเลยนะ ไม่รู้ว่ามันไปมุดหัวอยู่ไหนนะครับก็ลับๆล่อๆเหมือนกันในคนนี้ ก็ช่างมันทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปตามล่ามันนะเดี๋ยววันเนี้ย ผมจะตามล่าไอ้ผีตัวนั้นนะ2ตัวนั้น ที่มันหลุดไปได้นะ ผมว่าน่าจะเป็น พวกเดียวกับ ไอ้ผีที่อาจารย์คงเนี่ย โดนควบคุมนะทุกคนผมว่ามันน่าจะปล่อยมาแล้วให้มาตามล่าผมนะพอวันนั้นผมไปกับไอ้เข้มเนี่ยคือ ไอ้เข้มเนี่ยก็ยิงมันไป หลายทีนะทุกคน ก็ไม่รู้เลยวันนี้จะเจอกับ ไอ้หมอผีหรือเปล่า ก็อันตราย คืออันตรายขึ้นทุกวันเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทาง ไปกันดีกว่านะครับไปทุกคนไปกันครับ ทุกคน <coughs> วันนี้ กลับมาคนเดียวเช่นเคยนะทุกคน ก็ มาตามล่า ไอ้ผี2ตัวนั้น เหมือนเดิมนะทุกคน ผมอยากรู้เหมือนกัน ว่า จะ ถามมันสักหน่อยนะทุกคนว่าใครส่งมันมาให้มาตามล่าผมนะแต่ที่ผมคิดเนี่ย น่าจะเป็น ไอ้นี่นะทุกคนไอ้หมอผีนะที่มันควบคุมอาจารย์คงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมันนะที่ปล่อยมานะ แต่เมื่อวานเนี่ยที่จัดการไปเนี่ยคือมันโผล่มาตัวเดียวนะแล้วก็พวกมาที่หลังผมก็พอสู้ได้นะทุกคน แต่ผมพลาดเลยผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ คือผม ก็แทงไปหลายทีอะทุกคน แต่วันเนี้ย ผมว่าไอ้ผีสองตัวนั้นอะมัน คงไปได้ไม่ไกลนะครับทุกคน คือโดนฝนเมื่อวานผมก็วันนี้ก็เป็นหวัดด้วยก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัย ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว วันนี้ไม่รู้นี่ เจอพวกมันนี่คือผมต้องจัดการให้หมดนะทุกคน จัดการให้หมดทุกตัวเลยนะเดี๋ยว ผมจะไปเช็คที่ผมเคยนัดกับอาจารย์มูเซอร์บ่อยๆนะที่พักเก่านะทุกคนก็ผมไม่ได้ไปนานละ ล่าสุดก็ไปกับไอ้เข้มนะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าไปข้างในนั้นจะเจอไอ้หมอผีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นผีของมันนะ ผมว่ามันน่าจะไป หนีผมเนี่ยไปแอบอยู่จุดๆนั้นนะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมเดินทางเข้ามาใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเรารีบเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน ไป ไม่เสียเวลาดีกว่าผมจะไม่พูดเยอะนะ ไป ก็เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปดู จุดที่เคยเจอกับไอ้เข้มด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่า เพราะมันเป็นทางผ่านพอดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป ดูไอ้ผีสองตัวนั้นนะว่าอยู่ตรงที่ท่านอาจารย์มูเซอร์เก่าหรือเปล่า แต่ผมที่ผมคิดนะผมว่าน่าจะอยู่นะ ไปทุกคน นี่ก็ถึงแล้วนะครับทุกคน ที่ผมเจอไอ้เข้มรอบนั้น แต่ดูเหมือนมันจะไม่อยู่นะทุกคน ดู ทุกคนน่าจะจำได้นะจุดนี้ที่ผมกับไอ้เข้มเนี่ย ได้ ต่อสู้กันนะนี่ต้นไม้ต้นนี้เลย เดี๋ยวทุกคน ไปกันดีกว่าครับทุกคนไป เดินทางยังอีกยาวไกลนะ ก็ตอนนี้ฟ้าก็ เริ่มมืดแล้วนะทุกคนเหมือนไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือว่า มันโดน อะไรหรือเปล่าใครเล่นของอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับทุกคน เหนื่อย ไปทุกคนไปกันครับ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมเจอใครเลย เราต้องแอบก่อนทุกคนเราไม่รู้ว่ามัน แต่ดูเหมือน ไอ้ผีเมื่อวานเลยนะทุกคน มันกำลังไปไหนวะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะตามมันไปนะ เดี๋ยวผมจะใช้วิชาของอาจารย์มูเซอร์เนี่ยแล้วก็ไปจัดการแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจัดการมัน ผมว่ามันเป็นพวกเดียวกับไอ้3ตัวเมื่อวานนะเพราะผมจำมันได้นะครับ เฮ้ย
โอ้ย ใครวะ มึงไอเด็กคนเมื่อวานนี่
มึงจำกูได้เหรอ
ที่มึงฆ่าลูกพี่กูเมื่อเช้า
มึงจะกินกูกูจำได้มึงจะไปไหน พวกมึงอีกตัวหนึ่งไปไหน
อยู่ทางโน้น
ใครส่งมึงพุ่งมาไอ้หมอผีใช่ไหม ฮะ
ปล่อยข้าไปเถอะ
มึงจะกินกูเมื่อวานกูจำมึงได้
ปล่อยข้าไปเถอะ
กูไม่ปล่อยมึงไปหรอกเว้ย มึงนี่ ปล่อยไม่ได้ละ
ปล่อยชีวิตข้าไป
มึงกินพวกไปกี่คนละ ฮะ มึงพูดมา ถามว่ามึงพูด ฮะ
ข้าไม่รู้
พวกมึงอยู่ทางด้านนู้นใช่ไหม
ใช่
งั้นกูจะไม่เก็บมึงไว้แล้วกัน เฮ้ยเมื่อวานมึงจะกินกู เมื่อวานมึงจะกินกู เมื่อวานมึงจะกินกูใช่ไหมเมื่อวานมึงจะกินกูใช่ไหม เหลือพวกมึงตัวหนึ่ง ทุกคน เหลือพวกมันอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้ น่าจะตายแล้ว คือมันบอกว่าพวกมันอยู่ทางด้านนู้นนะคือทางด้านนั้นเนี่ยคือที่พักเก่าของอาจารย์มูเซอร์ที่ผมนัดเจอแกบ่อยๆนะผมว่าน่าจะใช่นะ มันน่าจะ โดนส่งมาจากไอ้หมอผีนะให้มาตามล่าผมนะ ทุกคนดู ตอนนี้ผมเอามีดเนี่ยปักหัวใจมันนะแต่ผมจะไม่ขอถ่ายใกล้นะทุกคน ผมแม่งโคตรแค้นเลยเดี๋ยวผมจะไปจัดการมันอีกนะ เอาให้มันแบบ จะได้ไม่ต้องมีชีวิตอยู่นะทุกคน ไอ้ผีพวกเนี้ยไล่กินชาวบ้านไปทั่วเลยนะ ผมจะแทงมัน พวกมึงแม่งกระจอกชิบหายเมื่อวานยังจะกินกูอยู่เลย เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ ผมจะเอาร่างมันไปเนี่ย ไปแอบก่อนนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาจัดการร่างมัน ทีหลังนะเดี๋ยวผมจะไปล่าอีกตัวหนึ่งก่อน เฮ้ยทุกคน ก็ผมก็ลาก จากตรงนี้ ขึ้นไปนู่นนะเดี๋ยวผมจะ ใช้วิชาของอาจารย์มูเซอร์เนี่ย แล้วก็ ให้ร่างมันเนี่ยหายไปก่อนไม่ให้มีใครมาเจอนะ <coughs> เหนื่อยมากทุกคน เดี๋ยว ขออาจารย์ก็สอน มาเยอะนะทุกคน ฝากไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาจัดการร่างมันที หลัง ทุกคน ก็เดี๋ยวผม ฝากร่างมันไปตรงนี้ก่อนนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมจะกลับมา เคลียร์ที่หลังนะทุกคน ก็น่าจะไม่มีใครเห็นแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยว ผมจะไปตามดู ไอคนนั้นต่อนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเนี่ย อยู่ด้านในหรือเปล่า แต่ผมว่าพวกมันน่าจะไม่หลอกผมนะ ก็ผมว่าน่าจะอยู่กับไอ้หมอผีตัวนั้นแน่ๆนะแต่ผมว่า อีกสักพักเนี่ยถ้าพวกมันยังไม่กลับไปเนี่ย ผมว่ามันเนี่ย น่าจะออกมาตามหานะ ก็วันนี้มาคนเดียวเดี๋ยวก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวรีบเดินไปดูไอ้จุดที่เคยนัดกับท่านอาจารย์มูเซอร์ไว้นะว่าพวกมันอยู่กันจริงหรือเปล่านะและอยู่กันกี่ตัวนะแต่ผมได้จัดการมาแล้ว2ตัวไอ้นี่เป็นตัวที่2นะทุกคน คือมันโดนมีดอาคมผมไปก็มันก็ไม่ได้เก่งกล้าอะไรขนาดนั้นนะแต่เมื่อวานเนี่ยมันอยู่กัน3ตัวเนี่ยคือมันจะกินผมไม่ได้เลยนะทุกคน ก็ ผมเลยไม่ลงมานะท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ แบบส่งเสียงมาอย่างเดียวนะให้ผมอยู่แต่บนต้นไม้นะไม่ให้ลงมา ก็ตอนเช้าผมก็ได้ลงมานะเพราะผมไม่เห็นมัน <coughs> ก็เดี๋ยวทุกคนไปเดี๋ยวผมพักสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูพวกมันดีกว่านะครับไปทุกคน ก็ทุกคน ตอนนี้ ผมได้ไป survey มาแล้วนะเมื่อกี้ มันอยู่นะแต่ผมขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะผมรีบนะว่า กลัวพวกมันเนี่ยจะไม่อยู่นะผมเลยไม่ได้ถ่ายไว้เดี๋ยวเรากลับไปจัดการ ร่างของไอ้ตัวนั้นก่อนดีกว่านะก่อนที่พวกมันเนี่ย จะมาเจอแล้วจะมาเอานะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวไปกันดีกว่า ก็ มันก็ชื้นด้วยไม่รู้ว่าจะเผาได้หรือเปล่านะแต่ผมจะเผาเลยนะครับทุกคน ไป แต่มันอยู่นะพวกมันยังอยู่ คือต้องจัดการให้หมดเลยนะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาร่างมันออกมานะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป หาที่แห้งๆนะแล้วก็จะเผามันเลยนะแต่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะก็เดี๋ยว ยังไงค่อยว่ากันนะแต่ต้องเผาก่อนนะแล้วก็ค่อยไปจัดการ อีกตัวหนึ่งนะทุกคนแต่เมื่อกี้ผมเข้าไป เซอร์เวย์ดูแล้ว มันอยู่กับไอ้หมอผีตัวนั้นจริงๆนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยว เอาร่าง มันออกมาดีกว่านะทุกคน ตั้งห้องไหนดี เดี๋ยวผมจะเอาร่างมันออกมานะทุกคนแล้วผมจะเอาไปจัดการนะผมจะไม่เก็บไว้แล้วผมจะไปล่าอีกตัวหนึ่งต่อนะทุกคน ขอทำพิธีแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ ร่างมันก็ออกมาแล้วทุกคน เดี๋ยว ผม ต้องหาฟืนนะแล้วก็เผามันไม่รู้ว่าจะเผาได้หรือเปล่านะทุกคน ฟืน เปียกอะทุกคน เผากับชุดมันแม่งเลยมั้ง ทุกคนว่าไหม เฮ้ยผมเจอ กองฟืนตรงนี้หน่อย เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวผมว่าเผาตรงนั้นแหละ นะ เดี๋ยว ผมขอไปเตรียมฟืนเตรียมอะไรก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเผานะทุกคน ก็เดี๋ยวกลัวโดนแบนด้วยนะทุกคน ก็ทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมฟืนเตรียมอะไร ครบเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยว ผมจะเผาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปล่าไอ้สองตัวนั้นต่อนะทุกคน ก็ เดี๋ยว ผมจะไม่เผาให้ดูนะทุกคนก็คลิปนี้ก็อาจจะจบแค่นี้นะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเดี๋ยวผมเผาเสร็จเนี่ย ผมจะไปล่าไอ้ตัวนั้นต่อนะแต่ต้องรอให้หมอผีเนี่ย ออกไปก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยว เราต้องจัดการมันให้หมดไปทุกคน ฝากติดตาม ผมด้วยนะครับ